อาจับก้นซาสะก้อนจับก้นเอาซาถูกบัดนี้แล้ว พี่ให้เลี้ยบอลจาเวน่าเลี้ยบอลสร้างบอลดางนากาวานเมกตีตับไตการใส่กาตาลงปันนี้แล้วนำวิ่งเสียให้ทันนำควันเสียให้ได้ไปสงสัยพนันสิตามมาเลย วิ่งนำควันแล้วได้วันนี้ วัด ไว้บ่อยตกใจน้อยอีหุ่นแล้ว แนวนั้นแหละไม่เลี้ยงกับบอใต้เทียนคู่ให้ลาเมียมาหน้าประจาให้ลามีเมีย เจ้ามีใต้เทียนคู่เฮ้ยลาวันนี้พระเจ้าเรานี่มีมีมันละมีเดียวเตะเพลย ถ้าหาคู่เฮ้ยเล่าเราว่ะ เออมันยังไงได้คู่ไปหันเลย เออ ใช้หลายๆคู่เนี่ยมันเขียวเนี่ยฮะแล้วมันจะได้มีเร็ว อ่า อ้าวนุบมือเอิดฝันเดี๋ยววันนี้เด้อ โอ้ยบัดนี้แล้วสาธุกันมาพ่อปานนี้ เนื้อน่ะเดียวค่อยกะว่าตัดสินเกียง สินเพียงเกียงห้อยห้อย มนเลยค่อยกะว่าในมือนี้ยางเสียมยาย่อยห้ำคุณกะบอมี ห้าละในมือนี้เรียกให้เจ้ากะแล้วบอลจ้า เมื่อนี้แล้วเวียงหน้าเจ้ากะแล้วบอลสั่งบอลทางหน้ากาวาน แพงเอ้ยไปกะว่าในมือนี้ไปตับตีตับไตการใส่กาเท้าลง ถ้าละมือนี่แล้วเว้ยเลยน้องนะแล้วมาสเจ้าโลกากันแล้วตา ถ้าละลุงแล้วป้ามาสเจ้าดำหน้า ได้เนอะไปกะวัดนี้แล้วเขาขึ้นเงือเฟื่องขึ้นหานแค่นสาแล้วสีตาเมื่อ โอ้ยขณะมือนี้แล้วมันเป็นวันสุดท้ายควรจะบานฟังเจ้าแล้ว เวียงละคำเจ้าหัว แล้วไรไปกะว่าเจ้ากะหงดอกจานเจ้ากะบานดอกไม้แท่นใส่เจ๊งขัดจังดาว เมื่อนี้แล้วมนเอ้ยเขากะงามคือไปใส่งามงามกันคือเวรแล้วได้แน่ดึกตึงลุกต้องกระบอกติ่งสาธุทอนคำมาพ่อปานี ห้าละคำมาพ่อปานีแล้วผ้าเก่าพร้อมกันแดงคำมาพ่อปานีผ้าแข็งพร้อมกันหุง ผ้าเก่าเมเจ้าตั้งศาสตร์ไว้ ห้าละในมือนี้ผ้าง่ายตั้งศาสตร์อ่อนมนเอ่ยค่อยกะว่าในมือนี้มอบเป็นบอนในตัวเจ้ากันอยู่กินแล้วค่อยกะว่ามีศาสตร์ตุนกับปูแล้วได้กินน้ำก่อน เนี่ยแล้วพูดละพันแกตอนหัวดอนบอนเจ้าอยู่เหลวฮอดมือเลี้ยงเพิ่นกะเลี้ยงไห้เหลือ ห้าละในมือนี้ฮอดมือเกลือเพิ่นกะเกลือไห้อี ฝนตกแม่จะตีกองบอกแค่เดินออกแม่จะตีกองสอน ตั้งแต่นี้เมื่อแหกแหกแต่นี้ไปหน้าแม่จะบอกให้นอนได้เนอ แม่จะสอนให้ได้ใส่ใจเจ้าให้คลองเหลวอยู่ในห้องโหกว้างอายุดี เมื่อนี้แล้วเดือนเมื่อแม่เจ้าขี่ม้าซ้ำเดือนดับแม่เจ้าขี่ม้าพาย สวยพ่อง่ายแม่เจ้าขี่ม้าเวินค่อยกะว่าในมือนี้นำไปห้องอย่างอื่นขวัญเจ้าให้เจ้ามาเห็นแล้วในมือนี้ ลาขวัญเจ้าเอ้ยคันได้ยินเจ้าเอ้ยละเสียงเซิงเซิง ให้เจ้าตา มาอยู่ขวัญเอ้ยพ่อกะลบต่างสาวลบลาวขันตามา เรื่องแล้วแล้วพ่อเจ้านั่นกันยังฟันเตงลูกเอ้ยแม่เจ้านั่นกันยังเพลงปันไทยแล้วไหน ก็จะต้มไก่ขาวเท้าไข่หอนถนอมตุ้มสลับกัน ห้าแล้วบัดนี้แล้วกันเจ้านั่นไปเมื่อให้พ่อจะนำห้องหา ห้าแล้วปันเจ้านั่นไปเมื่อหน้าแม่จะนำห้องใส่ ห้าแล้วขึ้นบันใหม่ถึงตื่นดอกแก่ลง ขวัญเจ้าเอ้ยบัดนี้แล้วกันได้ยินเสียงเอิญเสียงเสินเสินในเต่าเบิ่งดูลบบางเต่าลูกลาวกันเต่ามามากินไปถูกตู่ทอสุ่มเท่ง ห้าละบัดนี้แล้วมากินไก่ผู้แดงตัวทอานไก่ผู้ป่านตัวทอหงคำได้เนื้อเป็นพาผาลาแต่ผู้เดียวตั้งแต่นี้ไปแหกแหกแต่นี้ไปนะ มาแล้วให้เป็นพ่อสีสอยไปนะ พ่อแม่แควนคำแดงเอ่ยป้าคะแนนดึงตึงหลงต้องอย่าสูงไหวใดเนื้อ ค่อยกะว่าใจดีเป็นเจ้าสร้าง โอ้ยขันละแนวละแล้วใจกว้างเป็นเจ้าโฮงได้เนอะขันใจดีได้เป็นพ่อเมืองหมดขันใจอดได้เป็นพ่อเมืองคน ห้าละเมาเร็วเร็วอย่าเอ็ดใจสั่นลำมอนอย่าเด็ดใจหลอนรับมี ให้เจ้ายายาไหวคือสินไซปันไห้เบิ่งดูปันปีนี้ปีหน้ากันจังอ่อน เมื่อแล้วแล้วยายเสียแห้งเลี้ยงสินจีปลาเผาลูกเอ้ยพ่อแม่เฮาบอกเคยเอามือตบต่อตีต่างก้อน เมื่อนี่แล้วกินว่าเป็นพ่อแม่ป้อนนอนบ่หลับพ่อแม่เบิ่ง ยามหนาวยังบ่มีครูซ่อนยามมอนสิผัดดีได้เนอขั้นละบัดดีแล้วเลี้ยงไงแล้วคุณแก้วดอกไก่นี่ พืชตรงนี้ตั้งแต่กี่ก้อนสันแม่เจ้าบ่เคยถีก้อนนี้พอเจ้าบ่เคยฟาดสาธุ ตั้งแต่กี่ตั้งแต่อ่อนยังเด็กตั้งแต่เฮายังเล็กอยู่แนวไหนท้อง ถ้าละคิดตรงนี้ลูกเอ้ยอยากกินที่แค่กินซีนพอจะนำไปหา ตั้งแต่กี่ห้าละอยากกินปลาแม่จะนำไปซื้อเจ้าเจ็บตีนเจ็บมือพ่อแม่เจ้านั้นบึงนั่นดีพ่อแม่เจ้าหาเปล่าให้ซุ่มเจ้าได้อยู่ดีได้เนอะเลี้ยงใหญ่แล้วคุณแก้วไข่มี ห้าละพันนี้แล้วสาธุแล้วคันละมาแล้วน้ำควันแข้งมาอยู่แข่งลีลาไว้กะว่าควันขามาอยู่ขาดีลอยห้าละควันทองน้อยให้มาอยู่ทองน้อยเป็นเหล้า มาเด้อควันเงามาอยู่เงาเยงเวนมาเด้อควันคอมาอยู่คอเจ้าสวมสอยห้าละควันนิ้วคอยให้มาอยู่นิ้วคอยสวมแอน เมื่อนี้แล้วควันแขนมาอยู่แขนสวมเสือลายดอกผาแขวนมานำเสือแลผ้าแปลว่าพร้อมกันแตงมานำเสือแลผ้าแพ้ตุ่มกันดอคิงมาเขาลังเจ้าดันยามินสาบ ห้าละในมือนี้มาเขาขาบจะเป็นกุยได้เนื้อขวัญเอ้ยกินข้าวผีหายหักมึงดูเกี่ยวมาผีหายพายขึ้นมาได้ทองเป่ามาอยู่เงินไข่เข่ามาอยู่เล่าไข่ของ ห้าละขวัญจะมาแล้วให้จะมาคุณคำกองคำเพียงหัวเขาบึงดูขวัญเอ้ยมาคุณเจ้าให้เป็นแก้วหน่วยมานี้ สะเยอ อันนี้นั้นแหละพ่อแม่หักปันแตงพ่อแม่เพ่งปานไข่ คนสั้นบ่เคยตีคนหีบ่เคยพลาดเพิ่นเว้า อยากกินศีลพ่อแม่นำไปหาอยากกินปลาพ่อแม่นำไปซื้อเจ็บน้ำตีนน้ำมือพ่อแม่เอาปัดเป่าปัดเป่าให้สืบเจ้าให้ดี เลี้ยงใหญ่แล้วขุดแก้วให้มีได้
กูคือกันเลย
ขอจับเลยเด้อ อ่าอ่าอ่า อันนั้นที่ไปไปปุยผู้กะคักอยู่